คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนหิวโหย และต้องการอาหารกลางวันฟรี ในยุคข้าวยากหมากและหมูแพง อาจมีคำไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ควรได้รับคำแนะนำในการชม และการถ่ายทำอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Do you know ลุงตู่
No.
No.
จริงๆไม่เคยคุยกับฝรั่งที่เป็นผู้หญิงแบบนี้เลยครับ
คุยแต่แอปเปิล
คุยแต่กับอะไรครับ I am four.
Four.
Not 40 but for you, but for you.
For you.
君の虜になってしまえばきっと
พักกลางวันเป็นรายการที่จะชวนพี่ๆน้องๆชาวออฟฟิศมาเล่นเกมง่ายๆกัน โดยมีรางวัลเป็นอาหารสุดพิเศษให้ผู้ชนะกินฟรีๆเยาะเย้ยผู้แพ้กันไปเลยในมื้อกลางวันนั้น
เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการพักกลางวันกันนะครับ โอเค สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ ก่อนอื่นก็เลยแนะนำตัวกันหน่อยว่าผู้แข่งขันของเราวันนี้มีใครกันบ้างครับ
ครับเคครับผม
ป้อมครับผม
ต่อตั้มครับ
นี่นะครับ วันนี้คาดหวังกับเกมเราคิดว่าเป็นเกมอะไร อ่ะถามก่อน
น่าจะง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก
ง่ายๆใช่ไหม
เกมเนี้ย
อ๋อเพราะว่า
ผมนี่เหมือนสะบักสะบอมมาแล้ว
ของ
เหมือนโดนอะไรมาก่อน
โดนอะไรมาก่อน moment ดิ
เกมนี้จะไม่บอกก่อนว่าเป็นเกมอะไรแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษของเรามาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เป็นคุณครูสาวและสวยด้วยที่สำคัญเป็นชาวต่างชาตินะครับ ขอต้อนรับคุณครูเอลิซ่าหน่อยครับ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก
Oh, hello. My name is Alyssa. I am from the United States in Colorado, and I'm 24 years old, and I'm a teacher in Bangkok.
โอเค นั่นคือคำถามของเราครับว่าคุณครูอลิซ่าพูดว่าอะไร
มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ป้องบอกตั้งแต่ครั้งที่แล้วเขาพูดว่าอะไรนะเขาพูดอะไรนะ
เขาบอกมาจากญี่ปุ่น
ของรางวัลวันนี้จัดไปเบิ่มๆเลยครับ เป็นเซตเมนูจาก MK นะครับ กับ Chinese New Year Set C บิ๊กเบิ้มหาการมาก เพราะประกอบด้วยฮ่องเต้น้อย น้ำมันหอย มีบะหมี่หมูแดง มีบะหมี่หยกเกี๊ยวกุ้งและหมูแดง มีขนมจีบกุ้ง มีน้ำแกงฮวย มีบัวลอยน้ำขิง มูลค่า 303 บาทเลย เออ อิ่มๆอิ่มๆจุกๆ นะครับ
เดี๋ยวมาฟังกติกาของเกมในวันนี้ดีกว่านะครับ
วันนี้เกมของเราต้องใช้ทั้งภาษา คารม และ skill ส่วนตัวกัน เพราะเราจะให้ผู้แข่งขันทั้ง 3 หนุ่มเนี่ยลองจีบสาวต่างชาติ ด้วยความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือ skill ล้วนๆเลยล่ะ
ตัว
ให้ใบคำกูยังแย่เลยอะให้จีบเขาเลยเหรอ
ใช่พี่โอ้ยผมเชื่อว่าพวกพี่ทำได้อยู่แล้ว
พี่จีบคนไทยผมยังไม่ไหวเลยนะ เอาฝรั่งมาเลยเหรอ
เรามีเวลาให้คนละ 3 นาทีด้วยกันนะครับ
โอ้โห
ซึ่งถ้าทุกคนเล่นครบแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณครูเอซ่าเป็นคนตัดสินว่าเขา impress คนไหนมากที่สุด
Any tips for a guy who's like trying to steal your heart?
Just be nice and be yourself, and it'll be good.
Night กลางคืนป่ะพี่
อะไรนะ
Night กลางคืน
อัศวิน
อัศวิน
Just be nice. Just be nice.
ดูทรงบอกแล้ว วันนี้บันเทิงแน่นอนครับเกมวันนี้อ่ะ
Yes.
โอเค พี่ป้อมครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช้าๆเลยพี่
Hello.
Hey, hey.
What's your name?
My name is Pom.
Pom.
Pom. Pom. What's your name?
Alyssa.
Beautiful นะ
Yes. Ah,
อะไรแล้ววะ How old are you?
24.
24?
Yeah.
You think me?
How old are you?
Yes.
You want me to guess?
อ่ะฮะ
Oh, maybe 32.
โอ้ยหน้าเด็กนะเนี่ย
No. I am 4.
Four.
Not 40, but for you. But for you.
For you. 君の虜になってしまえばきっと
เอ่ออะไรแล้วขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
Oh.
นี่มาเป็นเล่มเลย Do you play game? Play game?
Play games?
Yes, video game you
Sometimes.
Sometimes?
Yeah. Do you?
I like to play video game.
Ah, okay.
Ah.
What game?
You know Candy Crush?
Yeah.
You are my Candy Crush. You are my Candy Crush.
Wow.
Can I call you baby? Can you be my friend?
ธรรมดาไม่ธรรมดา
โจทย์มันดี I want to be a Superman.
Be my Superman.
No, not Superman for you. I think with a
อ่านจริงจัง
อะไรวะถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ลืมโอ้ย sorry เมื่อกี้บอกว่าอะไรแล้วนะ Superman. I'm not Superman ใช่ไหม Because I want your man.
You want to be my man?
Yes.
Oh.
เร็ว
โพยหมดแล้วว่ะโพยหมดแล้วว่ะ
มีเวลามีเวลาลุยลุย
Beautiful hair you good.
Oh, thank you.
ไม่รู้จะถามอะไรเลยเขินจริง
ครับตามสับหมดเวลาครับคุณป้อม Next guy, next guy.
Hello.
Hello.
Hello again.
What is your name?
My name is Totam.
Totam.
Yeah, what is your name?
Alyssa.
Wow.
Wow.
Beautiful name.
ว้าวชื่อทำไมวะ
Thank you.
What do you do in Thailand?
I teach.
Teach. Ah, you're a teacher.
Yes.
Can you teach me how to love?
Can you teach me how to love?
Oh!
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
I don't want to win this game, but I want to win your heart. Want to win your heart.
君の虜になってしまえばきっと
Heart.
How long have you been in Thailand?
5 months.
5 months. But you have been in my heart <laughs> so long. <laughs> I'm feeling shy a little bit. Not a little.
Feeling shy?
Yeah, feeling shy.
Oh.
Because you so beautiful.
Oh. <laughs> So sweet, so sweet.
<laughs> ไปยังไงต่อด้วย Do you have any map?
Map?
Yeah.
A map? I don't think I have a map.
Oh, I don't because เฮียอะไรวะ จะเล่นมุกอะตายแล้วเนี่ย
มั่นใจหน่อย
I want map because I just lost in your eye.
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหม
เอาอีกชอบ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 
Are you a volcano?
A volcano?
Volcano.
I don't know why.
Because I love you. I love you.
<laughs> Clever, clever.
That's first time to speak to beautiful girl. Yeah, I so shy.
Oh.
จบเลยนะ
ตั้มอย่าไป
ยอมแพ้ยัง
If time up, but I love you always. Thank you.
You're so sweet. Thank you.
The last one is PK.
ภาษาไทยกูยังจีบสาวไม่ติดเลย
เอาพี่ก็ต้องทางนี้แหละ
Hey, hi.
Hello. Oh, Alyssa.
My name is Kay.
Okay. Nice to meet you.
But you can call me honey. But you can call me honey.
ไปละหนึ่งดอก โอเคอลิซา I have three ไอ้เหี้ยลืม I have a three questions for you.
Okay.
Okay, where you from?
Colorado.
Colorado. Okay, I'm from Chiang Mai. You know Chiang Mai?
Oh, I do. I like Chiang Mai.
But now I don't want to live here.
No? Where do you want to live?
<laughs> Sorry, you asked me again. Last.
Where do you want to live?
I want to live in your heart. I want to live in your heart.
Oh.
<laughs> ไปแล้วอีกหนึ่งดอก <laughs> Okay. The next question. If you could change something about yourself, what would it be?
Mm. I don't know.
<laughs> Why not?
Maybe just like a little bit shorter. So tall, maybe like a little bit shorter.
Oh, it's okay. For me, if I could change something about you,
Oh!
just your last name. โพยกระจุย <laughs> โพยกระจุยเหี้ย The last question is, anybody told you before that you look like at YouTube?
Oh, what?
You don't know? Oh, because I can look you all day.
君の虜になってしまえばきっと。
มุกเด็ดกูได้แค่ยิ้มยิ้มอ่ะ <laughs> โอเค it's done. Nice เอ้ย
Oh,
good to see you again.
good to meet. Yes, good to see you.
โอเค
Okay.
What? เอาให้ได้ เอาให้ได้
อ่ะจบเกมของเราไปแล้วนะครับ หนุ่มๆทั้ง 3 ท่าน ถามหนุ่มๆกันก่อน รู้สึกไงกับเกมที่ผ่านมา
จริงๆไม่เคยคุยกับฝรั่งที่เป็นผู้หญิงแบบนี้เลยครับ
คุยแต่ Apple
คุยแต่กับอะไรครับ
โอเค งั้น จบสิ้นภารกิจจีบสาวครบกันทั้ง
ให้เขา
3 คนแล้วนะครับ งั้นเราจะให้คุณครูอลิซ่าเนี่ยเป็นผู้เลือกว่าผู้ชนะของเราเกมนี้คือใคร
Okay. Oh, well, all the boys were just lovely. Pom over here, he was very outgoing and was super sweet, and I had a really nice time talking to you.
Thank you.
Kay over here asked some really great questions, and he had some really great Comebacks and compliments, and he made me feel sweet and special. And then Thong over here, Thom over here. He was so shy, but it was so nice because I could tell that he was being very sweet. So they were all really great. I don't know how I'm gonna decide, but I think I'm gonna go with Kay. <laughs> Oh no.
โอเค ก็ผู้ชนะของเรานะครับก็คือพี่เคนั่นเองที่ชนะใจอลิซ่าไป
<laughs>
โอเค
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากรายการพักกลางวันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวเน็ตด้วยนะฮะ แล้วก็คอยดูคลิปต่อไปว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษน่ารักอะไรแบบนี้ มาเล่นเกมสนุกๆกับเราอีกนะครับผม แล้วก็ฝากช่องหลุมดำออฟฟิศไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้กับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องของเรานะครับอ๋อแล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามี Channel TikTok แล้ว search ได้เลยในชื่อหลุมดำออฟฟิศนะครับ And I want to say thank you so much, Alisa. Do you know ลุงตู่
No.
No, you don't know ลุงตู่
No.
Oh, ลุงตู่ is very handsome.